เรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ก็จะผัดกระเทียมกับพริกแห้งก่อนนะคะ วันนี้เล็กใช้พริกแห้งนะคะในการผัดกะเพราเครื่องในไก่ใส่คางปลาหมึกนะคะ อันนี้จะมีแค่ตับ กับคางปลาหมึกเจียวให้หอมนะคะ จากนั้นก็เอาเครื่องในไก่ของเราลงมาเลย จะเทลงไปเลยค่ะ ผัดให้สุกนะคะ โอ้ ควันขโมงโฉงเฉง เดี๋ยวมันจะสุกจะเละเกินไปเนาะ เล็กก็จะปรุงเครื่องปรุงเลยค่ะ ใส่ซอสหอย ผงชูรส น้ำปลา น้ำตาลจ้า ไปปรุงกันเลย ปรุงทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ผัดให้สุกก่อนค่ะ จากนั้นก็ใส่ผักของเราลงไปด้วยค่ะ จะได้สุกพร้อมๆกัน จะได้ไม่เละเนาะ นี่จ้ะ ก็จะมีหอมหัวใหญ่ <coughs> พริกหยวกแล้วก็แครอทนะคะ เพิ่มสีสัน ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน โอ้ยสีสัน น่ารับประทานมากเลยนะคะ จะได้สุกไปพร้อมๆกันเนาะ ผัดกะเพราของเล็กก็จะสีสันสวยงามหน่อยเนาะ เน้นใส่ผัก ดูเป็นไงคะหน้าตาดูหน้าตาซะก่อน เมื่อผัดทุกอย่างสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปเลยจ้า ใส่หลายแซ่บหลาย ผัดพริกแกงเนาะ ก็เป็นอันว่าผัดกะเพราของเล็กก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ ปิดไฟได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่พอสะดุ้งนะใบกะเพรา หอมใบกะเพรามากเลยค่ะ เดี๋ยวดูหน้าตา ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มาเด้อผู้ใดมันมีเขาสับ เดี๋ยวสิตักแบ่งให้ มาจ้ะ มาแซ่บๆนำกันกะเพราตับไก่ใส่ข้างปลาหมึกจ้า